มีตั้งปณิธานคือจะให้ชีวิตแก่เพื่อนมนุษย์ นั้นตรงกับเหตุการณ์ของวัดปัญญาที่เราทำงานกันมาตลอดเรามาให้ เพื่อนมนุษย์เราเนี่ยได้พบว่าให้ชีวิต ที่ถูกต้องกันเถอะ เช่นเนี่ยเรามี เด็กๆเนี่ย อันเป็นเรื่องของการให้ ชีวิตที่ถูกต้องแก่เขา เรียกว่าเปิดวัดเด็ก ไหนใครรู้ว่าวัดปัญญามีวัดเด็กบ้างยกมือ นี่ เขาทำหน้าที่เขา มองหาไม่น่าเชื่อเลยบาทหนึ่งเหลือแต่บาทเปล่าๆใช่ไหมลูก มองหาอะไร โอ้ยเป็นเรื่องน่าสนใจ เราได้ให้ชีวิตแก่เด็กๆแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าทำความเข้าใจตรงกัน เอามาชวนพวกเรา ว่ามาช่วยให้ ชีวิตคือให้สุขภาพกันเถอะ ใครได้ยินคำนี้จาก สื่อจากเหตุการณ์ต่างๆบ้างว่าวัดปัญญาชวนกันให้สุขภาพ ใครเห็นด้วยว่าควรจะมาร่วมกันให้สุขภาพกันละ ดังนั้นให้สุขภาพนี่ คือต้องให้ สามเรื่องเป็นอย่างน้อยหนึ่ง ให้ อาหารสุขภาพท่านเรามาเริ่มต้นกันได้แล้ว โอ้ยพอพูดอาหารสุขภาพเขาเอาเมนูมาให้ฉันนี่ ทุกอย่างกลายเป็นอาหารได้ทั้งสิ้นเลย เป็นแต่กรวดกับทราย ดังนั้นเรามาช่วยกันค้นหาสูตรหรือหาเมนู ทำอาหารสุขภาพมาโชว์กันดีไหม อยากจะมีสักเดือนละครั้ง ที่มาดูที่ว่าใครทำเมนูอาหาร สุขภาพ ไม่มีคำว่า พูดเรื่องอื่นแต่ขอบอกว่าอาหารสุขภาพ แต่ตอนนี้มีคณะที่เขาร่วมใจกันทุกวันเสาร์ วันนี้มีและยังไม่ทราบ ใครต้องการอยากจะมาช่วย เพื่อพดุงให้วัดเนี่ยมีการทำอาหาร สุขภาพให้ต่อเนื่องจากรุ่น พี่สู่รุ่นน้อง นั้นขออาสาใครตั้งใจจะอาสา ก็ไปลงชื่อที่ พระอาจารย์สุวัจน์ ผู้ที่นั่งอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ ลงชื่อที่อาจารย์สุวัฒน์สำคัญอยู่สองเรื่องคือหนึ่งเรื่องอ่านพระไตรปิฎกสองคือลงชื่อเรื่อง ทำอาหารสุขภาพวันเสาร์ แต่ทำอาหารสุขภาพวันเสาร์ไม่ใช่ท่านมาทำตอนบ่ายนะ พระฉันตอนเช้าและเพลนะ บางคนคิดแบบของตัวเองว่ากูกินตอนเย็นบ่าย นั้นขออาสาจากพวกเราที่เป็นเนกขัมมะเป็นหลัก คือไม่อยากจะได้จากความที่มีใจบริสุทธิ์เป็นตัวตั้ง ชวนทุกคนที่มาทำถือบริสุทธิ์หมดแต่ว่าคนที่เข้าเนกขัมมะนี่จะรู้เรื่องของคำว่าเอาใจใส่ เรื่องดูแลสุขภาพ นั้นก็ขอให้สมัครอย่างน้อย5 คน ใครสมัครบ้างวันนี้ไหนลองยกมือดูสิ1 2 3 4โอ้ รู้สึกหา5 คนนี่ยากแสนยากนะ ได้5 คนแล้วต่อไปฉันจะประกาศทำอาหารแบบวิบากกรรม คนจะมีคนตะลึงตะลึงเลยนะ อาหารสุขภาพไปสมัครที่ท่าน สุวัฒน์แล้วก็ประสานงานโดยคุณโยมปรัชนีจะประสานงานเพื่อทำงานกัน ดังนั้นอาหารสุขภาพเนี่ยอามาจะขอบอกว่าสักวันหนึ่ง อามาจะประกาศว่าทุกคนนำอาหารสุขภาพมาเพื่อจะดูวันนี้ว่าที่บ้านของท่านเนี่ยทำอาหารสุขภาพมีเมนูอย่างไร แต่วันไหนเดี๋ยวค่อยประชาสัมพันธ์ตอนนี้ฝึกทำจนกระทั่งวัดเกิดวันเสาร์เป็นอาหารสุขภาพ นั้นวันนี้เราก็ ขอทำความเข้าใจสองเรื่องหนึ่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มาฟังจากคุณชาย ทำไมฉันพูดตรงนี้ใครรู้เรื่องบ้างว่าทำไมฉันพูดตรงนี้ พูดมาจากสุขภาพของอามา เมื่อก่อนเดินเนี่ยไม่ได้ตั้งแต่ ป่วยโรคที่ใครไม่อยากเป็นแต่ฉันโชคดีได้เป็น ไม่มีใครหรอกโชคดีเท่าฉันนะ มีเพื่อนรุ่นแล้วรุ่นเล่าเวลามานั่งคุยกันแกบอกแกเป็นมาตั้งแต่ปีนั้นเราเป็นรุ่นน้องเว้ยแกเป็นรุ่นพี่ แล้วพอถามไปทำไมญาติเธอเป็นไงแกบอกว่าเป็นมะเร็งตายโชคดีฉันมีผีรุ่นพี่แล้ว นั้นเรามีความสุขเพราะ เราคงจะอยู่ในโทนเดียวกันใช่ไหมเพราะคนเป็นมะเร็งด้วยกันนี่เข้าใจกัน นั้นพวกท่านนี่หาเพื่อนยากละ ของฉันหาได้ง่ายแล้ว ไหนใครมีญาติที่เป็นมะเร็งตายบ้างแล้วยกมือ เห็นไหมฉันมีญาติเยอะอ่ะ ใครเป็นโรคหัวใจตาย เห็นไหมไม่มีแต่นั้นฉันมีญาติเยอะ ใครเป็นมะเร็งก็เป็นญาติฉันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง ใครตายก็เป็นรุ่นพี่ ตอนนั้นเราได้พบว่าหมอรักษาไประดับหนึ่ง แต่คุมเรื่องการ ขับถ่ายไม่ได้ อุจจาระจะเละตลอดเวลาอ่อนในเรื่องเวลาตอนเณรฉันข้าวไม่ควรพูดเรื่องขี้นะ <laughs> ไม่ควรพูดพระแกคงฉันไม่ได้ไม่พูดก็ได้ <laughs> ก็เลยไม่สามารถควบคุม มันไหลของมันเรื่อย นะไม่พูดขี้แล้วพูดว่าไหลก็แล้วกันเอา ในที่สุดเจอน้ำที่คุณชาญเนี่ยผลิต โอ้โหมากินแล้วท่าน มันเกิดไม่น่าเชื่อ ทำให้เราเดินได้ ทำให้เราคล่องขึ้นหน่อย ไม่เหมือนก่อน เลยฉันก็แนะนำคนไหนเป็นมะเร็งฉันก็ให้แก เป็นที่ต้อนรับและช่วยเหลือเขา แล้วคนไปก็รู้สึกว่าได้ผลกลับมา ทั้งใครที่เป็นมะเร็งและเกิดการโดยเฉพาะถ้าตัดแล้วมารับรองว่าได้ผลได้ประโยชน์ แต่ถ้าเป็นมะเร็งที่ยังไม่รักษาไม่ตัด ไม่กล้าไปรับรองแต่เป็นเรื่องที่แกค้นคว้าเรื่องนี้โดยตรง ก็น่าสนใจ ในสุดเมื่อมาได้ใช้เป็นประโยชน์แล้วส่งคนไป คนก็ อยากจะร่วมทำกับแก ก็เอาเงินไปให้ แกบอกว่าขออนุญาต ผมทำทั้งหมดนี้ผมอยากได้ชีวิต อื่นไม่ได้ปฏิเสธแต่ผมอยากได้ชีวิตขอเอากลับไปเถอะ ก็เป็นคำที่ไพเราะ นั้นทุกคนช่วยให้ชีวิต แล้วการให้ชีวิตมามีแนวทางอันหนึ่งเรียกว่าให้สุขภาพกัน นั้นเรามาทำอาหารสุขภาพ แล้วก็เตรียมไปทำกันพอถึงวันหนึ่งอามาจะประกาศว่า ขอพี่น้องศิษย์วัดปัญญา ทำอาหารสุขภาพมาดู แล้วอาจจะมีการประกวดชิมโดยเจ้าคุณปัญญา ใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามไปดูกันอ้าวทีนี้มาดูเรื่องลูกของเราเนี่ย 2-3 คนวันนี้อ้าว นักศึกษาจากธรรมศาสตร์ใช่ไหมวันนี้อ้าวลูกมีอะไรคุยกับญาติโยมเสียหน่อยลูก